ก็คือได้ยินทางแม่เว้าว่าทางแม่ของน้องๆนั่นเสียบ่
เสีย
ครอบครัวแม่นี่ มีจักคนลูกเจ้าน่ะ
มีผู้เดียวอันละผู้เดียว
ผู้เดียวผู้ผู้เสียบ่
ผู้เดียว
ผู้เสียก็คือว่าแม่ของหลานสี่คนนี้
โดย มาแล้ว
กลับเมือแล้ว
ปะ
เมื่อบ้านแล้ว
บ่เอาบ่ลูกหรือว่าจั่งใด
บ่เพิ่นบ่เอา ลูกอยากเมื่อนำก็บ่
อยากได้เงิน อยากได้เงินบ่ อ๋อจุดหลักๆก็คือว่าจะได้เงินมาแบ่งเบาภาระนำเพื่อนชาติเนาะ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่าวสีลาดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีลาด Channel เนาะพี่น้องเนาะอ่ามามื้อนี้ก็มาถ่ายครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าซึ่งก็คือทุกข์ยากนั่นแหละเนาะก็เข้ามาครั้งแรกก็ยังบ่ทันรู้จักชื่อเสียงเฮียงนามเพิ่นดอกก็เข้ามามื้อนี้ก็มากันกับทีมงาน ลุงใหญ่บ่าวสีพองเนาะอ่ามาวันนี้ก็อ่าได้โอบลมทางครอบครัวเพิ่นนี่ก็คร่าวๆแน่ก็คือลูกเพิ่นเสียเด้เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือแม่เพิ่นนี่ก็เลี้ยงหลานบัดนี้ ลูกเพิ่นนั่นออกลูกมา4คน แต่ว่าพี่น้องเอ้ยบัดเสียเนาะก็คือลูกเพิ่นเสียไปอ่าได้หนึ่งปี ก็ได้ยินคร่าวๆประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ส่วนรายละเอียดก็สิเข้าไปถามอีกลึกเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆแต่ถ้าว่าเนาะอยากอ่าน่าสงสารบ่ที่ถ่ายทำไปนี่ก็อยากช่วยเหลืออ่าอยากสนับสนุนทางทีมงานบ่มาเป็นสะพานบุญให้เนาะทางเฮาก็ยินดีเด้อขอขอบคุญขอบคุณไว้ก่อนเนาะก็ยินดี ที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะถือว่าอ่าทางบ่าวศรีลานนี่ก็อ่าเว้าบ่อยากเก่ง คือลุงใหญ่หรือบ่าวสิพ้องเขาปานใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อเนาะถ้าว่าอยากอ่าช่วยเหลือเกื้อกูลทางอ่าครอบครัวที่บ่าวศรีลานมาถ่ายนี่เนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เว้าหลายอย่าห่างเนาะไปรู้จัก หรือว่าความทุกข์ความ นั่นแม่นจริงบ่เนาะโอเคเนาะก็ฝากหน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวศรีราชแน่เนาะเป็นแรงเชียร์แรงใจอ่าเฮ็ดคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยส่วน YouTube บ่าวศรีราชนี่ก็ยังบ่ทันผ่านดอกพี่น้องเอ้ยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆยังบ่ทันยังบ่ทันผ่านกด YouTube อยู่เนาะอ่ากด YouTube นี่ก็4,000 คนติดตามเอ้ย4,000ชั่วโมงเนาะ1,000 คนติดตาม ก็ยังบ่ทันฮอดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ใกล้ได้ละยังอีกแค่อ่าสองสาม.
ชั่วโมงเนาะสี่พันชั่วโมงยังอีกสองสามชั่วโมง แต่ว่าแต่ว่าเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เบิ่งคลิปนี้ให้จบให้บ่าวสีลาดเนี่ยเด้อเนาะขอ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 บคุณ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะไปโอบไปลมนำกันเนาะครอบครัวทุกข์ยาก
โดยเนาะก็มาฮอดมาถึง ทางทีมงานเฮาก็
พาน้องเลยเนาะ
เตรียมเนาะก็
ไปแต่เช้า
อย่าติอย่าว่ากันพี่น้องเอ้ยกับบ้านนอกของนาเฮาก็สินั่งพื้นไปสิได้เนาะอ่ามาโอบมาลมนำกัน
เออเจ้าสบายด
เจ้าสบาย
เจ้าสบา
ี
ดีสบายด
ยดีน้องปันยังสบายดีลูกจับนกนะ
สบายลูกลุงีน้อย
อ่
เออ
ลูกอ้าย
า
จ้ะ
สบายดีลูก
แต่เด็กน้อยเป็นตาแพงแท้ลุงใหญ่บัดนี้
คนเนาะ
โดย อันนี้ก็คืออีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอากะเข้ามาเอาหูพอคร่าวๆแล้วเอามือลงก็ได้ลูกนั่นแหละเนาะ
เนาะ
เอากะสิโดยอ่า
สบายดีแล้วมือลง
ขออนุญาตบาทคำเด้อทางครอบครัวแม่เพิ่นเนาะเอากะ
ถามชื่อถามเสียงเนาะ
เออถามชื่อถามเสียงก่อน
โดยโดย
อ่าชื่อยังแม่ยังเจ้าน่ะ
แม่งา
แม่เฒ่างา
แม่งาโดยแม่เฒ่างาเนาะ
ไม่เท่างาไม่เท่างา
อัน
โดย
อ่า
ละลายนี่เป็นลูกหลานบ่หรือว่าเป็นหยังนี่เป็นลูกเจ้าบ่
ลูกของลูกสาว
ของลูกสาวหา
โอ้ถือว่าเป็นหลาน
ลูกของ
ขออนุญาตถามทางน้องเพิ่นอีกก่อน ลูกชื่อหยังลูกคำอืม
อ่าน้องคำ
ฮู้อายุเจ้าของบ่ลูกสิบสามปี
สิบสามปีเรียนเรียนอยู่บ่
ลอง เออน้องเฮียนบ่
เฮียนฮอดปหาและแม่เชียแล้วบ่ทันได้จบชำฮอดปหาแล้วแม่เชียแล้วอ้าวบ่มี
ตอน ตอนตอนนี้
โอ้
ผู้ฮัก
ออกแล้ว
ออกแล้ว
แล้วผู้ที่สองเด้
โดยเอาผู้ที่สองลูก
ผู้ที่ชองนี่เฮียนอยู่บ้านขอแล้วก็มา
ชื่อหยัง
ชื่อหยังลูก
นี่เท้าคิงเท้าคิง
ชื่อหยังครับ
อันนี้นางไข่ อันนี้เท้าไผ่
สาวคิง
อ๋อคำคิง
ไข่
ไข่ไผ่
ไผ่
ไผ่
คำคิง
อื
ไข่
ม
เท้า
อืมอืมอืม
นางคำนี่เท้าคิงนี่นางไข่นี่เท้าไผ่
โดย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 
โอ้ผู้หญิงเนาะนึกว่าผู้ชายใช่ดอก
ผู้หญิงนะอันนี้นะประมาณผู้ชาย
โอ้นึกว่าผู้ชาย
อ๋อสาวเตี้ยเป็นหยังเด้อ๋ออ่า
หน้าตาคือผู้ชาย
ชื่อยาบ่สบายเป็นหวัดนะ
โดยอ่ากะฮู้แล้วเนาะชื่อเสียงเรียงนามพี่น้องเอ้ย
เลย
โดย
แล้ว
อ่ากะฮู้แล้วกะเข้าเรื่องกัน
ก็เข้าเรื่องเลยเนาะ
อ่า
เลย
เรื่องยาก
ใน เฮามาในมื้อนี้เนาะก็คือว่าทางครอบครัว
ใช้อันเรียก
เพลงเนี่ยคือสิเข้าคักแท้ตัว
โดย ก็คือได้ยินทางแม่เว้าว่าทางแม่ของน้องๆน่ะเสียบ่
เสีย
โอ
แม่เสียป้า
้
โอ้
เสียปีกายนี่ลูก
โดย
อ๋อ
พ่อก็หอบ
โดยโดย
พ่อ
เมื่อแล้วค่ะบ่มีครอบครัวเมื่อเชโดนลูก
ครอบครอบครัวแม่นี่ มีจักคนลูกเจ้าน่ะ
มีผู้เดียวอันนะผู้
ผู้เดียว
ผู้
เดียว
ผู้เดียว
ผู้เสียอันบ่
ผู้เสียก็คือว่าแม่ของหลานสี่คนนี้อ๋อเพิ่นเสียได้จักปีได้ไหม
โดย นั่นนะ พี่กายนี่ลูกยังบ่ได้แจกยังบ่ได้หยังยังบ่ได้ทำ
เสียปีกายนี่ โดยลูกของแม่มีเท่าผู้เดียวนั่นเนาะ
ผู้เดียวอันนั้น
แล้วก็แบบว่าผู้นั่นเสียแล้วก็ยังเหลือแต่
ลูกหลาน
แม่ผู้เดียวนี้
กับหลานโดย
กับหลานนี้บัดนี้
เท่านี้แหละ
เออพ่อเพิ่นนั่น
พ่อเพิ่น
เพิ่นเมื่อแล้ว
กลับเมือแล้ว
ปะ
เมื่อบ้านแล้ว
บ่เอาบ่ลูกหรือว่าจั่งใด
บ่เพิ่นบ่เอา ลูกอยากเมื่อนั่นก็บ่เอา
อ๋อ
ถือว่าให้ทั้งให้แม่
ให้แม่เฒ่าเลี้ยงเพิ่นบ่เอา
เฒ่าเลี้ยง
อืม
ค่อยให้เมื่ออยากเอาหมดก็เอาลูกเจ้าค่อยว่าค่อยถาม
ว่าจั่งใดแม่เฒ่าเลี้ยงกุ้มอยู่บ่จ๊ะ
เขาก็บ่อยากแล้วลูกว่าบ่ได้กุมแล้ว คือจังซี่แหละอยู่ไป
อื มก็อยู่ไปจังซี่แหละ
อยู่ไปนี่แหละอยู่ไป
เพราะว่ามันเป็นไปแล้ว
มันเป็นไปแหละขึ้นไปมาก็มีแต่น้ำตาคุมื้อ
โดยโดย ตอนนี้
โอ
นอนก็
ขออนุญาตถามทั้งแม่นี่อ่าทั้งสามีของแม่นี่เพิ่นไปจั่งใด
้
เออบนเชียร์ตั้งแต่แม่ชุมนี้ยังถือยังถือพาแม่ชุมนี้
โอ
โ
โอ้
้
อ้แต่โดนจ้ะเนาะ
แต่โดนแล้ว
โอ้ยแต่โดนลูกเอ้ย
โดยโดยโดย
อ๋อ
อืม
ถือพาแม่ชุมนี้ได้แปดเดือนเพิ่นเชียไข้เลือดออกแต่ปากแต่ดังเพิ่นเชีย
เออ อ๋อ เสีย
แม่นี่บ่ได้มี
บัดอัน
อยู่กับลูก
บัดอยู่กับลูกมาแล้วก็ลูกได้อันได้หลานผู้นี้แล้วก็เพิ่นก็เสีย
เชียก็เสีย
อืม
บัดนี้นั่นมีแต่แม่ตู้นี้ที่ดูแลหลานเท่านี้
โดยลูก
ครอบครัวนั่นกันเบิดเท่านี้
บัดเท่านี้เท่านี้
โอ้การอยู่การกินกะไผหามาเลี้ยงไผบาดนี่
ไผหามาสู่กินบัด
เอาคนนี้ละ
ผู้นี้บ่
ผู้นี้ก็
ผู้เทพเทพเทพผู้นี้นะเป็นหลักเนาะ
อ๋อสองคนเนาะ ให้ทั้งแม่ตู้เนาะ
โดย
แม่น
ทั้งบ่ทั้งแม่เพิ่นก็ยังแม่ตู้ก็ยังเฮ็ดบ่ได้เด้เป็นหยังผู้เฒ่าแล้ว
อ๋อ โอ้แต่
ก็คือเห็นว่ามีหอยคือมาแต่หาหอยบ่เนาะ
อืม
มาแต่หาหอย
มาแต่หาหอย
มา
ไปแต่เช้าพุ่นบ่นี่
ไปได้เช้ายังบ่ได้กินข้าวเช้าทำวันนี้ก็ได้
โอ้ยังบ่ได้กินข้าวเช้าซ้ำ
โอ้โดยโดย
โอ้โหถือว่ายิงยิงสองซ้ายสอง
โดยลูกยิง
โดยผู้นั่นก็ยิงเนาะ
โดย อันนี้ยิงกับผู้นี้ผู้นี้ผู้ชายสองคน
ยิงโดยอันนี้ก็ซ้ายกับผู้นี้ เออ
ได้ก็ถือพาหาเดือน
อื
โอ
ม
้
เป็นเบาหวานบ่จัก ลูกเอ้ยบ่จักก็เป็นเบาหวานถือพาเบาหวานขึ้นหาร้อยตายอยู่ห้องหมอ
โดย
อืม
ไปกินพิษบ่หรือว่า
บ่แล้วสิปาดก็ปาดบ่ได้ มันขึ้นแห้งแล้วมันเมื่อยขึ้นหาร้อยคนถือ
โอ้
เนาะ
ผ้า
โดยโดยโดย
หาเดือน
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้ซะ
ฮะ
ไผเฮ็ดภายในนะ
ก็พ่อชุมนี้แล้วก็มาเฮ็ดก็บ่แล้ว
อ๋อมาเฮ็ดบ่แล้วเพิ่นก็เมื่อ
โอ
อ่
้
ป้าเอาไว้ให้ในโกกมันเขาเว่าหมดบ้านผลึกพลามแท้เท่าเอ้ยลูกเคยเจ้าปั่นแล้วก็ขายแล้วก็เมื่อป้าไว้ให้หมู่เขา
า
เมื่อบ้านคงสิโดนพู้นบ่ป้าให้แม่กับลูกหลานนี่เกี่ยวโอ้
เออ ผู้นี้ปันให้เข้าโรงเรียนมา
โอ
คอยชามค้นเอาหาผู้นี้
ผู้ใดเข้าโรงเรียนได้ผู้เดียวนั่นบ่
อืมผู้นี้
ยังเข้าอยู่บ่คุมื้อนี้น่ะ
เข้าแหละมันนี่
อ้าวผู้นี้คือบ่เข้าซะลูกเป็นหยังลูกฮะ
ตอบเพิ่นมา
อืม
ตอบมันแม่เข้าแล้ว
เป็นหยังลูกเป็นหยังลูกคือบ่เข้า
บ่มีเงินบ่มีคำแหละบ่อยากเรียนบ่ติ
บ่อยากเรียนบ่หรือว่าหยัง มายังน้อยอยู่ต้องเรียนแล้วอะ
ลูกว่า
โดยต้องเข้าโรงเรียนนะลูก
อืม
แม่น
ยังน้อยเข้าโรงเรียนแล้วลูกเอ้ย
อืมเข้าโรงเรียนได้ลูก
สิเมื่อยไปช้างเข้าโรงเรียนเนาะ
แม่น
โดย
แต่เอื้อยนี่ก็ยังน้อยอยู่นี่เนาะเอื้อยนี่ก็แต่ว่าจบป
แม่น
.5 แล้วบ่ลูก
เขียนได้อ่านออก
อ๋ออ่านได้เขียนออกแล้ว
โอ้มีใบประกาศปห้าแล้ว
อ่าก็เลยออกมาอัน
บ่มีเงินบ่ได้เอาหัดใบประกาศ
ดูแลแม่ตู้
จบ อันนั้นแม่ตายแล้วก็จบเดือนหกแม่ตายแล้วก็ยาบ่ได้เอาหัดใบประกาศ เขาให้ไปเอาใบประกาศนี่บ่ยอมไปเอาบ่มีเงินแล้วก็ยา
โอ้แบบนี้แบบจบแบบบ่ได้อิหยังเลยเนาะ
จบบ่มีใบประกาศลูกเอ้ย
จบปห้าแต่ว่าทางน้องนี่ก็อยากเรียนต่ออยู่บ่หรือว่าจั่ง
บ่ได้เรียนต่อบ่ได้เรียนอยู่ว่าซั่น
ว่าแล้วนะ
บ่
อ๋อ
เพราะบ่มีไผหากินให้แม่เฒ่า
โอ
โอ้้สิออกมาหาอยู่หากิน
บ่มีไผดูแลเนาะแม่นี่ก็บ่เห็นหงลูกเอ้ย
ถ้าว่าอันน้องไปโรงเรียนแล้วสิบ่มีผู้หาอยู่หากินให้แม่ตู้เนาะ
เออตั้งน้ำตั้งนายน้ำ
โดย
ตักน้ำหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแม่น้องเฮ็ดได้เบิดบ่
กินนะ ฉันก็ไปแล้ว
โอ
โอ้
เป็นคนพี่น้องเอ้ยแบบว่า
้
คนขยันอะไรเนาะแบบว่าต้อง
เพิ่นก็เนาะ รู้จัก ความแล้ว
เป็นเสาหลัก เป็นเสาหลักก็แม่นเนาะ
แม่นก็
เป็นเสาหลักในครอบครัว
โดย
คือว่า
เป็นสาวหลัก
โดยๆๆ
หาอยากหากินมาเลี้ยงแม่เฒ่า
แม่เฒ่าก็บ่เห็นหงก็เปิมไปเปม
โดย
อืม
และเงินค้ำนี่ก็พากันหาจั่งใด๋ใช้ตุ
แม่น
อ้าวเพิ่น
เนาะอยู่
จิหล่อก็ไปหาโคตร
ขุดจิหล่อบ่
ยามนี้มันบ่อยากมีเด้จิหรอ
น้ำนี่บัดบ่มีวังหันหันไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเออหาโคตรจิห้ล่อ
หาขุดจิหล่อเนาะโอ แล้วก็รับจ้างเกี่ยวข้าว
บางหั้นก็มียามนั่นก็รับจ้างเกี่ยวข้าวก็ได้ยามน่ะ
เออรับจ้างเกี่ยวข้าววังหันหันพอได้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วตกยามนี้น่ะ
ชื่อน้ำมันชื่อน้ำมันให้หมูแก่ข้าวจ้างให้หมูแก่ข้าวค่ะ
บัดยามนี้เฮ็ดได้
ฮะ
ยามนี้สิหาหยัง
ยามนี้สิคิดสิหาจั่งใดหา
หาคนกระปูมื้อนั้นชามสี่ถุงมื้อนั้นก็ได้10,000ชามถุง
สามธง
โอ
ได้ 10,000
้
กูกระปูมาขาย
กบปูกบ กบได้บ่กบก็ขายอยู่บ่
กบนี่หายาก
บ่บ่มีบ้านอันนี้บ่มีกบ
บ่มีกบอยู่ไสคือกัน
อือๆเครียดก็บ่มี
อ๋อ
มันอยากหายากแหละ
แล้วก็ขายกระปูแล้วก็ปั้นกันแล้วกับน้อง
พอได้ซื้อขนม
อ๋อ
อื
แต่ว่าว่าสิอั่นขอเงินนำลูกนำเต้าไปหาเงินกรุงเทพก็บ่มีเนาะ
ม
บ่มีสิเข้า
เพราะว่า
บ่มีลูก
ไผหรอกเอ้ย
ก็
มีลูก
ลูก
ลูกก็ลูกผู้เดียว
บ่ลูกเบิดเท่านั้น
ผู้เดียวลูกเอ้ยบ่เชื่อก็ถามว่าแม่ตัวแม่บ่ตัวแม่เว้าตรงๆ
ลูกผู้เดียว โดยๆๆ
โดย
ก็คือว่าทั้งครอบทั้งครัวเพิ่นทั้งญาติพี่น้องก็คือว่าเบิดส่ำนี้
บ่ฉันนี่
โอ
อ๋อแต่
บ่
้
ว่าข้าวน้ำซ้ำปลาเคยอดเคยอยากอยู่บ่แม่
มีไผ ฮะ
ข้าวน่ะเคยอดเคยมีเคยอดอยู่บ่
บ่ อันข้าวหันคันอยู่แต่มาคอยหันพอฮอด พอจุพอจอด
โอ้ฮอดกุ้มปีอยู่เนาะ
อยู่
อ๋อ
พอจุพอจอดลูกเอ้ย
แต่ แต่สรุปปีสิมานี่
โดยๆๆ
สมมุติว่า
คันแม่นว่า
ปีที่มาก็บ่มีผู้เฮ็ดแม่ก็บ่จักแนว
เออนั่นแหละเราก็คิดซะว่าปีต่อไปนี่
เออนั่นแหละ
ปีต่อไป
ไผสิพาแม่สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่นะ
บ่จัก บ่จักเลย
น้องคนนี้ถ้าว่าเป็นผู้ชายก็ยังไคเนาะ
แม่
พอได้รถไถรถไถมีอยู่บ่รถไถอะ
พอได้ว่าขับรถ
บ่มีแล้วรถก็รถมูลนี่รถแต่พ่อแต่แม่อยู่เฮือนนี่อยู่เฮือนน้องไผ่นี่
แต่เฮ็ดแต่ใช้ใช้รถไถเดียวกัน
ใช้นำกันผู้หนึ่งไทยยาผู้หนึ่งไปเอาผู้หนึ่งไทยยาผู้หนึ่งไปเอารถแต่
เออหน้าใกล้กันบ่
มันหัก
แบบหน้าใกล้กันบ่แม่
หน้าใกล้กันบ่
อะก็ไกลแล้วนี่ก็น้องเพื่อนน้องชายหมดเท่านี้
อ๋อนาเปะกัน
หน้าหน้าแปะกันเนาะโอ
อืม
โดย
หน้าเป๊ะกัน
้ได้ใช้นำกัน
ใส่นำกันผู้หนึ่งยาผู้หนึ่งไทย
โดย
หากแต่ว่ายากใจลูกเอ้ยจะใส่น้ำมันปริโมมาไทยจะใช้ปริผู้นั้นและบ่มีน้ำมันกับเจ้ามันยากใจมัน
โดยโดยโดย
ทุกอย่างนะแม่นี่โอ้ยแม่บ่จักแนวอะ
แม่นแหล้วบ่คือแล้วของเป็นของเจ้าของเองในสบายเนาะแม่
แม่นแม่นลูกแม่นเข้าใจขึ้นแนวนั้นลูก
เฮาอยากใช้อยากใช้น้ำมันหน่อยมันหลายกะ
อันนั้นมัน
อืมอันนี้คันเฮาใช้น้อยบัด
เออเออ
หมู่ว่าโอ้ยใช้น้ำมันน้อย
บัดลูกเต่าเฮาบัดมัน
นั่นแนวนั้นนี่
แต่ว่านั่นน่ะนั่นนี่นะหันนาลูก
แล้วทางพ่อของทางน้องๆนี่แบบว่าตัดขาดเลยบ่บ่ได้ขึ้นมาเยี่ยมมายามบ่ยังสิขึ้นมาอยู่บ่
ขึ้นบ่ขึ้นบ่จักแต่ว่าใบน้ำชงก็เฮ็ดชงแล้ว
โอ
พอ้บ้านเพิ่นบ่ฮับฮู้อีหยังนึงกับมันหัน
อ๋อแบบมาใกล้ก็
อ๋อ
เพิ่นมายามแต่ลูกเพิ่นหันได้แต่ว่า
เป็น เอ่อเป็นคนนั้นตกเหียแล้ว
แต่ว่าเฮ็ดใบนำส่งตกเหียแล้ว
แต่เป็นคนตกหล่นแล้วบ่ได้เข้าชัมมโนตัวเลข
เป็นคนตกหล่นแล้วบ่มีหยัง
โดยโดยโดย
เขานำส่งแล้ว
แบบว่าอันปลดออกจากอันนั้นแล้วเนาะแบบว่า
อืม
ปลด
เอ่อคนออก
นำส่งไปแล้ว
ออกจาก
จากบ้านเขาแล้ว เขาบ่รับผิดชอบ
เขาบ่รับผิดชอบ
มันจะโดย
เขาอยากตีเลือดหัวแตกเขาบ่มีผู้เว้าให้
โดยโดยโดย
โดย
แนวนั้นได้ลูก
ก็ถือว่าเขาตัดออกแล้ว
ตัดออกแล้ว
เขาตัดพ่อบ้านตัดอะ
มาใกล้บ้านนี่บ่ได้อีกแล้ว
ถ้า
แม่นๆ
เนาะ
เขาตัดออกแล้วเขาบ่รับผิดชอบหยัง
เป็นจั่งใดอันทั้งน้องคำชุดว่าน้องชุดว่าน้องใหญ่ขึ้นมานี่น้องอยากไปหาเฮ็ดงอกเฮ็ดงานนี่นี่น้องอยากได้หยังแบบว่าเป็นพิเศษที่เอามาให้แม่ตู้นี่
เป็น
อยากได้หยังจุดหลัก
ฮะแบบว่าเราจะให้แม่ตู้ที่สุดหรือว่าจะให้น้องเราแบบนี้นะอยากให้เพิ่นหยังอยากอยากให้เอออยากเฮ็ดหยังแบบว่าให้เพิ่นก่อนอยากได้หยังสิหรือ
อยากได้หยังที่ว่าขาดหยังนี่
บ่เป็นสิเว้า
ว่าน้อง
อืม
อยากได้เงิน
อยากได้เงิน
อยากได้เงินบ่
อ๋อ จุดหลักๆก็คือว่าจะได้เงินมาแบ่งเบาภาระนำเรือนชาติเนาะ
โดย
ใช้จ่ายนี่เนาะ
อืมใช้จ่ายแบบว่าเหตุบ้านการเมืองนี่ว่าเสียหั้นเสียนี่ก็พวกแม่ก็ได้เสียทรัพย์บ้านทรัพย์เมืองเพิ่นบ่
เชียร์ชำบ้านชำเมืองลูกเอ้ย
โอ
อ๋อ
้
เพิ่นเช้ามื้อเช้า
เวลาอันที่ว่า
มื้อเช้านี่เพิ่นก็เก็บชาวพันนี่ก็แม่ก็
เออเก็บ20,000 นี่แม่ไปหาใช้มาให้บัดนี้
ฮะบ่มีก็ยืมแล้ว
อ้าวยืมอีก
เอาก็ยืมแล้วบ่ยืม
ยืมแล้วไปหาใช้มาใช้อันที่แม่ยืมบัดนี้
ขายข้าวบ่หรือว่าแนวใด
เออโจมจำเป็นมีแต่โจมเข่าแล้วบัดนี้
อื
เออ
บ่มีแล้วก็โจมแล้ว
มจมจมเรื่อยมันก็สิบ่กุ้มกิน
มันก็เขาสิบ่ก้มบ่มีแล้วเฮาก็เอาแล้วลูกเอ้ยเฮาสิเอานี่จ้ะ
จำเป็นเนาะเฮ็ดได้ซะหาบ่ทันบ่
โอ้
หาบ่ทันแหละ
โดยโดย
คันว่าหาใหญ่ไข่มันดอกมดแดงก็เคยไปอยู่บ่
เออ
โอ้ยแม่บ่เห็นหงหนทางมดแดงไปแตะกี้
น้อง น้องคำนี่สูตรว่าใหญ่มานี่น้องคิดว่าสิไปหาเงินปะแม่ตู้บ่หรือว่าสิใหญ่ขึ้นมาก็สิอยู่นำแม่ตู้นี่
อยากหาเงินใช้ในครอบครัว
อ๋อแบบว่าถ้าใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่สิปะน้องไว้นำแม่ตู้ก่อนถ้าว่าแม่ตู้ยังแข็งแรงอยู่บ่
หาเงินเลี้ยงน้องบ่
โดย
อ๋อน้องก็จะไปหาเงินมาแบบใช้จ่ายนำครอบครัวก่อนเนาะแบ่งเบาภาระนำครอบครัวก่อน
โดย
อืมน้องเคยคิดแบบนั้นบ่ลูก
อยากได้ห้องน้ำลูกก็
โดยเคยคิดอยู่
อื
หลานก็แม่ก็อยากได้ห้องน้ำห้องน้ำก็บ่มีพ่อบ้านก็แน่นบ่มีก็ให้เฮ็ดบ่มีก็ให้เฮ็ด
ม
โอ
ประกาศคู่มือ
้คือทางบ้านเพิ่นประกาศว่าให้เฮ็ดห้องน้ำห้องใน
ให้เฮ็ดห้องน้ำประกาศอยู่เรื่อย
เออเพิ่นประกาศให้เฮ็ดห้องน้ำ
ให้ได้ก็ให้เฮ็ดแม่นี่ก็เฮ็ดหูโหนกตาบอดลูกเอ้ย
เออ มันบ่มีงบประมาณบ้านบ่หรือว่าเราไปยืมไปกู้ไปยืมหันมาเฮ็ดก่อนมีบ่
จักบ่จักนำพ่อบ้านแม่บ่จักหยัง้เลย
แต่ละบ้าน โอ มีแต่ว่าเพิ่นให้เฮ็ด
โดย
เออก็เข้าใจเพิ่นอยู่เพราะว่าเพิ่นอยากอันเป็นบ้านวัฒนธรรมเนาะ
วัฒนธรรมอนามัย
โดย
ถ้าเฮาเฮ็ดได้
บ้านสะอาด
เออเป็นบ้านสะอาด
บ้านสะอาด
โดยแม่นความเพิ่นลูกเอาหักแม่นี่พังซื่อๆ
แบบว่าถ้าเฮ็ดได้มันก็เออแม่นความเพิ่น โดยแต่ว่าทาง
บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
บ่มีแนวเฮ็ดบ่มี
ก็มาเบิ่งอีกแบบหนึ่งก็ก็คือว่าก็เห็นใจแม่เพิ่นอีกเนาะ
โดยแถมเลี้ยงหลานอีกเนาะ
ในสถานะครอบครัวเนาะ
แม่นฐานะครอบครัวเพิ่นก็แทบสิบ่กุ้ม
โดย
เลี้ยงหลาน 4คนอีก
โดย แม่น
แม่น
เพื่อสิใหญ่ชุมนี่
อืม แม่น
อืม
มันบ่มีผู้หาเนาะแม่เนาะ
โดย
มื้อนี้คือไปเก็บหอยมาบ่ลูกนี่ เก็บมาขายหรือว่าเก็บมากินนี่
กินมากิน
เก็บมากิน โอ้พอได้แต่
อืม
เขาบ่ชื่อได้ลูกเอ้ยหอยในบ้านอันนี้เขาบ่ชื่อได้หอยอันนี้
เก็บหอยนี่หาง่ายบ่
หอยสาลี่
เออ เก็บมาเฮ็ดได้กินบัดนี้ ต้ม
ทบ
ต้มแล้วก็เฮ็ดแจ่วมะนาว
อืม
ต้มแล้วตามันออก
เอาตามมันอา
โดยโดยโดย
อืมหอยสลีหลายบ่ลูก
โดยหลายอยู่ตาม
หลายอยู่บัก
โอ้ น้ำลึกบ่ไปเอานี่นะ
บ่
บ่ได้ลึกเนาะ
ลงตามน้ำตื้น
น้ำตื้นแคมนี่ลมพัดมันก็กอง
ตามแคม
โอ
อยู่ทางแคมเพนะ
อ๋
้
โอ
ลมพัดมันแล้วมัน้ก็กองอยู่ทางใต้นี่ทำ
อ
โดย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 เอ
ตะพัง
แต่ในมื้อก็ไปหาหอยหาขุดกระปูนี่เนาะ
อ
หาขุดมุผู้นี้ไปหาขุดกระปู
อืม
ผู้นี้ก็ผู้หญิงเว้าน่ะคือผู้ชาย
ผู้หญิง
ยิง
เนาะ
แล้วเกี่ยวกับผู้ชาย
ผู้หญิง
นั่นคือผู้ชาย
เนี่ย
อืม
ยิงเนาะ
คือบ่เก็บไปขายลูกแบบว่าถังซำนี้ก็คำขายขายถังเท่าใดแบบนี้นะ
ขายเด้เพราะว่าบ่มีไผซื้อแล้วอะ
เออบ่จัก บ่มีไปซื้อในบ้าน
มาบ่มีไผซื้ออีก
บ่
อืม
เพราะว่าบ้านเขาเจ้าใกล้ไผอยากก็ไปเอา
ไผสิซื้อนำมื้อนี้
แม่นถ้าไปขายไกลมันบ่ได้เนาะมัน
เออไปขายไก่บ่บ่ได้ไผสิพาเจ้าเปล่ารถจักรเจ้าก็บ่มีไปช่างเจ้าก็บ่มีไผสิพาไป
โดยโดยโดย
บ่หานหัดชวนบ่หานหัดพาเขาไป ไปเพิ่น
โดยโดย
เออ
มีค่าได้ลูกเอ้ยคุมื้อนี่ได้
ที่
แม่น
อืมเฮาก็อยากซื้อให้น้องอยู่หั้นแต่ว่าบ่จักควรสิเอาเมื่อแนวใด
ชื่อหยังแม่ให้โลดนี่
เพราะว่าเฮาก็สิได้ไปอัน
โอ้ยจนน้องไปหามาไกลๆเพิ่นบ่กล้า
นอกไปหาตั้งเมื่อย
ทางอันนั้นนะเนาะ
แล้ว
เอาโลดลูกเอ้ยกินบ่หมดดอก
ไปต้มกินน้ำบ่มีแนวกิน
แบบว่าถ้าถ้าขายน้องสิขายแบบใดนี่ลูกสองทางนี้ลูกสิขายแบบใด
อา
บ่ขายให้เพิ่นเลย
ฮะ
บ่ขาย
ให้กินซื่อๆเพิ่น
อ
ให้โลด
ว่า
าบ่แม่นแนวแล้ว
โอ้บ่กล้าเอาแล้วเนาะ
เพิ่นสิชื่อได้ลูก
ลูกก็บ่กล้าเอาแล้วคำแนวนี้
อ้าวเพิ่นให้แต่ใดก็เอา
อืม แบบนี้เนาะ
แต่ว่าสิไว้ให้เพิ่นต้มกินนำหั้นแหละเพราะว่าเพิ่นก็ทันได้กินข้าว
เอาไว้ก็เอาไว้นี่ให้เอาออกมาขามฮะเอาให้เพิ่นฉันได้สิกินบ่ลูกเอ้ยกินแต่อันนี้คู่มือมันก็เบื่อแต่หมนอันนี้บ่แม่นขี้คุยลูก
ติ โอ
โด้ยโดยโดย
ก็หาง่ายอยู่เนาะ
สาธุ
แม่นมันมันหาง่ายเด้
หอยเนาะ
เนี่ยมันหาง่าย
เนาะมันใกล้บ้านเรา
หนึ่งมาก็มันบ่มีคนซื้อกัน
บ่มีคันหอยจูบมันเขาชื่อ
เออ โอ้อันนี้บ่มีคนซื้อกันแล้วก็คือว่ามันยังหลาย
หลาย
ถ้ามีคนซื้อก็สิหายากอีก เนาะ
หลาย
โดย
อ อืม
จักหน่อยนี่แห้งกระเตกบ่ได้เออเขาเจ้ายังบ่ได้เปิดน้ำวันที่หนึ่งนี่เขาเปิดน้ำนี่
โดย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 
โอ้เพิ่นเพิ่นน่ะ
เปิดน้ำลงนาแซงทางใต้พูน
โอ
แฮงหลายบาดนี้
้
มันบกลงเนาะน้ำเนาะโอ
อื ม
้
อ่า ลุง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 ขอซื้อถังหนึ่งเด้ออ่า
ซื้อ
สิขายทางเท่าไหร่นี่ให้ลุงนี่
อืม
ฮะอ่า
โอ้น้ำใจเราอยากให้ชื่อได้ลงใหญ่เอ้ยเราว่าน่ะ
อัน อันบ่โอ้ให้ซื้อลุงกับบ่กล้ากิน
เออ
บ่กล้าเอาเลย
แล้วให้ซื้อเออ
ให้เท่าใดก็เอา
อ่าน้ำใจ
น้องไปหาตั้ง
ลูก
เราว่า
เมื่อยตั้งว่าไป
เนาะ
ให้เท่าใดก็เอาลูกเอ้ย
ตั้งแต่มื้อเช้ายังบ่ได้กินข้าว
เออก็ให้อยู่
ลุงสิขอซื้ออันถังนี่20,000ขายบ่อ่า หาถุงมาใส่ให้ลุงเด้อ
ขึ้นไปหาธงอยู่ทงเฮือนให้ลุงไปเลยธงยางเบิ่งได้อนำมาหันเห็นน่ะธงยาง
เฮาก็สิซื้อหอยตัวนี้ซอยน้องเพิ่นก่อนเพิ่นไปโอ้หนักเติบได้อพี่น้องอ้าย่างมาไกลเติบได้นี่เนาะ
นะ ใกล้เติบมาแล้ว
อืม
ไกลเติบ
ประมาณหลักป่าย
โดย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 
ลักปลาย่างไปหาหอย
ต้อง เมื่อนี่บ่จักวิธีกินก็เมาแล้วเพิ่นว่า
แม่น
หอยนี่นะ
มันคอยบ่เห็นเมาบ่ลูก
ที่ตาบ่ได้ออกบ่
กินทั้งไข่มันทั้งไปชังเด็กน้อยมันนี่บ่ได้ชน
โอ
ไข่กินเลย
้
ไข่ก็กินบ่ได้ชนบ่เห็นเป็นนี่นะ
อืม
โดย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 
หรือว่าเป็นน้ำเคยกินบ่
จังว่าเด้อ
บ่ค่อยเคยกินอยู่ด้วย
อืมเป็นนำ
เขาบ่ได้เอาออกตาให้กับเจ้าแต่เจ้ากินแต่กับเจ้าพอไผพอมา
แบบถูกธาตุเนาะบางทีคนบ่ถูกธาตุนี่ก็โอ้เบื่อได้เพิ่นว่า
โดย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 
อืม
คันคนออกพื้นออกไผหันบ่ให้กินได้ลูกเอ้ย
อืม
ผิดหอยอันนี้
จ้าจ้า
เออคุณคนออกคุณออกไผบ่ให้กินบ่หอยนี่
เออ บ่ผิด
หะลำ
ลำเนาะโอ้ กินมะขามเอา
กินแล้วคันเจ็บแล้วก็เจ็บบ่ได้จักทีคนเอาพื้นออกภัยค่ะบ่อยากให้กิน
โอ้หอยนี่อันไหน
โดยโดยโดย
โดย
ใส่โลด
โดยเนาะ
เฮาสอนนี่อันช้ำนี่หันย่อจนบ่ขึ้น
ทางลุงใหญ่ก็ได้อุดหนุนหอยทางน้องเพิ่น
โดยมาอุดหนุนหอยน้อง
ชวิง เฮาชวนว่า
มันหลาย
เพิ่นเพิ่
สิย่อ
อืม
มันหลาย
จนบ่ขึ้น
นหามาเนาะก็คือว่าเพิ่นว่าอยากให้อันใดเฮาก็
มีแต่หอยเนี่ยเด้ เออเก็บให้ก่อน
เกรงใจเพิ่นเนาะลุง
ใจเพิ่นแม่น
อืม
น้องก็หามาเลยเนาะเฮาก็กินบ่ลงเนาะ ให้ชื่อก็
ไปหาตั้งแต่พาน้องไปหาตั้งแต่
เออ
ไป
เช้ายังบ่ทันได้กินเนาะข้าวเช้าได้ยิน
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าไปช่วยพัดลมแหง
แม่ใหญ่ว่าซี่ แม่น
นี่
เออ
ทางน้องเพิ่นไปหามาอยากไปหามาขายหรือไปหามากินแน่
ไปหามากินบ่มีผู้ชื่อบ่คิดว่าสิได้ขายหรอก
โอ้
เอามาคาบไปเก็บออกลูก
เก็บเอา
แม่นเพราะว่าเราก็บ่อยากรบกวนทางน้องหลายดอกเพราะว่า
แม่น
ทางเรานี่ก็ทางน้องเพิ่นนี่ก็ทันได้กินข้าวเนาะ
ก็หลายหนึงเนาะ ทางหนึงก็บ่ก็หลายลุงใหญ่เอ้ย
แล้วเราก็สิได้
เดี๋ยวเอามือ
เออ
แต่เอาเมื่อจากไหนลุงใหญ่บาดนี้
โดย
เออเก็บให้ก่อน
นี่ก็คือเรื่องราวครอบครัวหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเราเข้ามานี่ก็ถ่ายทำทางเพิ่นนี่ก็คือดังที่เพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะ
ให้
บ่ได้ขายลูกเอ้
ให้แม่ซื้อซอยมื้อนี้
โดยแต่ว่าเราก็ซื้อ
ยไผสิซื้อ บ่มีผู้ซื้อ
ซื้อซอยน้องว่าซั่นเนาะ
โดย พอ
ก็
พอให้น้องพอได้ซื้อกินเนาะเพราะว่า
อ่า อ่าค่า
เพราะว่าก็ยังอีกทางหนึ่งที่ว่าเราก็ปะไว้ให้น้องเพิ่นต้มกิน
ค่าหอย โดยเอาไว้ให้น้องกินเนาะ
อืม
อันนี้เราก็ทางให้เพิ่นนำเนาะที่ว่าเจ้าขายเราให้เพิ่น20,000พี่น้องอ่าลูกอะค่า
โดย
อ่านแล้ว
หอย เอ่ออ่าลูกให้อีก10,000กีบเนาะ
อืม
อ่าลูกอะอ่าอ่าขอบใจเด้อลูกเด้อโดยเป็นคนดีเด้อโดยดูแลแม่ตู้เนาะเบิ่งแยงแม่ตู้เด้อลูกเด้อโดยอ่าโอเคพี่น้องเนาะอ่าก็คือว่าเราก็ได้เข้ามากับครอบครัวนี่ก็อีดูสงสารทางแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ โดยเลี้ยงเลี้ยงหลาน
ทางครอบครัวน้องคำเพิ่นโดย
เลี้ยงหลานเนาะแม่ตู้เลี้ยงหลาน
โดย
ตู้เลี้ยงหลาน
ยังยังน้อย
เฮา
สี่คน
อยู่นะ
หลานยังอันนี้
โดย
แต่ละคนก็ยังบ่มีคนใหญ่
ช่องขวบปลาย
ขวบปลาย
เนาะ
ช่องขวบห้าเดือน
เอามาถ่ายทำในมื้อนี้ก็เพื่อว่าจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นคลิปทางครอบครัวแม่ตู้เพิ่นนี้หรือว่าน้องคำเพิ่นนี้เนาะอ่า
โดย อ่า
ถ้าว่าได้เข้ามาเบิ่งมาชมก็ถ้าว่าอยากช่วยเหลือทางครอบครัวเพิ่นหรือว่าสิเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเพิ่นขาดเนาะก็ขาดทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ติดต่อมาทางเราได้เนาะ
อ่าก็ติดต่อมาทางทีมงานเราได้ แต่ละช่องเข้ามาถ่ายเนาะทางทางเฮาก็จะได้เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยทุกทุกสิ่งทุกอย่างก็คือขาดเบิดนั่นแหละนะอ่าสุดท้ายนี้เฮาก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ
โดย บ่อยากรบกวนทางน้องเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ทันได้กินข้าวมาพี่น้อง
โด ย โดยน้องเพิ่นบ่ทันได้กินข้าว
เออได้ลูกว่าเป็น
โดย
พี่น้องเอ้ยโดย
หยังบ่ทันกินข้าวก็ได้สิเป็นหยังคิดอันใดได้อันนั้นเด้อ
อ่า มาจ้า เจ้าจ้าจ้าเช่นกันเช่นกัน
ทางแม่นี่ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีอกดีใจมี
เจ้า
แบบว่าบรรเทาใจแหน่แต่เก่าแม่ละท้อแท้ๆ
โดยโดยโดย
อันนี้แม่บรรเทาใจ
ก็ให้ทางแม่น่ะสู้ๆหั้นแหละเนาะทางเราก็
โดยสู้ๆกับลูกกับหลานไป
สู้ๆเพราะว่าลูกเป็นกำลังใจ
กับลูกกับหลาน
เนาะ
ให้แม่ก็สิ
อ่า อ่า
สู้ๆ
อ่าสุดท้ายนี่เฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเขา
โดย
ขอให้ลูกสุขภาพเข้มแข็งเฮ็ดหยังก็ให้ผ่านไปโดยดีเด้อลูกเด้อ
คำว่า โดย เจ้าเจ้าเจ้าสมพรปากอยู่ดีมีแฮง
โดย
ไปทางบกก็ให้มีผู้ช่วยเหลือไปทางเรือมีผู้ช่วยค้ำเด้อลูกเด้อ
เจ้าเจ้า
ให้อายุมันควรยืนปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนวังโมโหสังอย่าชุมีมาต้องเด้อลูกเด้อ้
เจาเจ้าสาธุ
ให้ชมความมุ่งมา่ปรารถนา
ส
ส
แม่
า
าธุ
ก็รู้สึกดีอกดีใจตื่นเต้นแบบว่ามีกำลังใจ
โด
โดยโดย
สู้ๆคิดใช้หลานและมีผู้บรรเทาใจ
ยโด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 ย เจ้
และแม่ก็
โดย
า
สู้ๆแต่ก็เอาหันเห็นละหลานนอนน้ำตาไหลเขานอนเดียระดาดอยู่แม่ก็ให้
เจ้า อื
นึกว่าสิเฮ็ดได้ใดกับเขาเนาะ
มโดย
จะเฮ็ดแนวใดกับเขาแม่ก็
เลี้ยง
เพื่อเขาสิใหญ่เนาะแม่เนาะ
บัดแม่มาเฒ่าแล้วนะเนาะ
อืม
เออ
อ้าวสาธุ
ทำการสู้ๆไป
โดยโดย
อ่าขอให้แม่สู้ๆเนาะแม่เนาะ
เด้อ โดย
ทางทีมงานเราก็
โดยแล้วก็ขอให้น้องเป็นคนดีเด้อลูกเด้อเป็นคนดีบ่กูคนเด้อลูกเด้อ
เลี้ยงแม่ตู้เด้อ
โดยก็อยากให้ทั้งน้องนี่เฮียนเด้อลูกเด้อพากันเฮียนเด้อ
แม่นต้อง
เอ อต้องเฮียน
เข้าไป
ผู้นี้หัน
เก่ง
เรียนรู้
เฮียนบ่ได้
ๆเพราะว่า
มืด
อย่างบ่มีแท้ก็เราเรียนให้เรียนให้เป็นหนังสือซะ
โดยเพราะว่าเอื้อยนี่เพิ่นก็เสียสละให้แล้ว
เนาะ โดย
เนาะ
เพื่อนี่มอบให้นะ
แต่เพิ่นทันได้เขียนออกแล้ว
อันนี้หันของให้แต่ตื่น
อืมต้องเฮียนเลย
อยากได้เมฆอยากได้ซอคอยว่าเมื่อวันจันทร์ก่อนนะลูกเด้อแม่ที่หาหัน
โอ้เพิ่นอยากได้มิกอยากได้ปึ้ม
อยากได้เมฆอยากได้ปื้ม อันนี้หันแม่เอ้ยให้
โอ้อยากได้บ่นางเจ้าอยากได้มิกบ่
อ๋อ คือส่งเสื้อทั้งน้องนี่ก็
ให้ไปชื่อ
ส่งเสื้อนี่ให้เจ้าได้แล้วบ่ส่งเสื้อ
จงเชื่อก็อยากได้แหละบ่มีได้นี่อันเชื่อ
บ่มีแบบนี้แล้วหนู
อ่าใช่ส่งเสื้อแบบใดแบบโรงเรียนเสื้อขาวข้างในบ่
เชื่อขาวมาแต่บ้านพ่อ
อ๋อ
นี่แหละชงเชื่อหันเชื่อขาว
อ๋อ
อยากได้มิกมื้อนั้นดิบอกไป
โดยโดยโดย
เมฆปุ้มอยากได้เมฆแต่วานแต่มาชื่น
ตู้อยากได้มิกโอ้ โดย โดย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 
มันหันสีขาวเลยเลย
โดยโดยโดยอ่ะจังไดทีมงานเฮาเนาะก็รบกวนทั้งอยากให้น้องเพิ่นกินข้าวเช้านำ
บ่อยากรบกวนทางหลายเนาะ โดย
เนาะ
โดยโดย
อ่ะก็พอประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะอ่ะ
โดยเนาะก็ทางเราก็ได้โอ้ได้ลมทางแม่เพิ่นนี่ก็ทุกข์ยากคือว่าหั้นแหละเนาะทางครอบครัวเพิ่นนี่ก็ทางบ่าวซีนี่ก็ได้มาถ่ายทำ ความอ่ารู้สึกของทางเพิ่นนี่ก็มีน้ำจิตน้ำใจน้อยๆให้ทางแม่เพิ่นสู้ๆเด้อแม่เด้ออะ
เออเออ
อ่าเอาหามาซื้อนมเด้อเอานะใบหยังจักบ่ใบหยัง
ใช้แล้วบักไผ่หันไปทางใดใช้บักไผ่ค่ะพ่อโจไปแล้ว
เออ
ไผ่มาแม่ลูกไผ่
นะบ่ได้นำหมู่จ้ะ
บ่เออ
บักไผ่
โดย
อ่าทางเบานี่ก็มีน้ำจิตน้ำใจเด็กน้อยๆให้แม่ไหว้ซื้อ
เออ
สาธุ
ให้ไล่เก่าเด้อลูกเด้อ
เจ้า
โดย
ให้เจ้าสนุกกินสนุกทานหวานแต่เงินใบลอยเด้อลูกเด้อ
โดย
โดยสาธุอ่ะทางเฮาก็บ่อยากรบกวนหลายเนาะสิลาทางแม่เลยบัดนี้ก็
โดย
เออ
อ่ะกราบสบายด
เออสีบายดีลูกสบายดีสบายดี
สบายดีโดยโดย สบายด
มีสุขภาพีเข้มแข็ง